Been slain. Ally has been
หายาเข้าไปสับแล้วยังไงเพื่อน เราก็กลับไปเลยตอนนี้แล้วก็วางแถบครับเรียบร้อย โอ้โหมีเกนเจอร์หลุดมาตัวหนึ่ง เปิดตีไล่เกนเจอร์ไม่มี flick โอเค วางแถบไม่ทัน โอเคเพื่อนลากมาให้แต่หมาผมอยู่ไกลไงแต่ได้อยู่ ไม่มี flick โอ้โหหมาผม ตีเลยสวนเราสวนเราสวนเราสวน
Welcome to Mobile Legends!
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมSarA9อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่น โปโป้และคูป้านะครับผมตัวนี้ บอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างโกงนะครับสำหรับสาย MM นะครับเพราะว่าเขาสามารถวางแท็บได้แล้วก็มีหมาคู่ใจนะครับผม ตอนนี้เราเจอใครตอนนี้เจอเกรนเจอร์ โอเคเมื่อกี้นึกว่าเกรนเจอร์ป่าเกรนเจอร์ไม่ได้ป่านะครับ ถ้าป่าเกรนเจอร์ป่าโหดกว่านะ แต่ก็แล้วแต่คนเล่นนะครับผม ขโมยเงินมา ผมยังไม่อัพ trap ตอนนี้นะครับ skill trap ก็ไว้เปิด map ได้นะ เหมือนกับของเซเลน่านะครับผมแต่นี้คือจะไม่ทำ damage นะเป็นแค่ ไอ้นี่อย่างเดียว ไว้เปิด map นะครับแล้วก็ไว้ stun CC ใส่ศัตรูนะครับ แล้วก็ตี creep ไป พยายามยืนหลบๆนะเพราะว่าไอ้ป่าตรงเนี้ยป่าข้างเนี้ยมันค่อนข้างอันตรายนะครับ อันนี้เราอัพแท็บแล้ว เราวางเลย สงสัยน่าจะไม่ได้อยู่ในป่านะ
逃げるな、まだ遊び足りてないんだよ。
เดี๋ยวเรารู้ว่าเขาชอบเข้าป่านี้แล้วก็วางแถบไว้ในป่า ตีปูต่อครับอย่างที่บอกครับปูสำคัญ ไม่ว่าจะเป็น EXP หรือเลนทองนะครับ อันนี้เราก็เอาเงินนะ อันนี้อยู่ในป่านะครับมันก็ยังเปิดนะเพราะแท็บเราเห็นนะครับ เราเร่ง4ก่อนเลย พอเราเลเวล4แล้วก็ นะครับโกงนะเราก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วตอนนี้ เมื่อกี้ก๊อตมา ก๊อต3อยู่ยังไม่4ก๊อตกลับไปแล้วก๊อต4แล้ว เดี๋ยวคอยดูก๊อตไว้ครับตอนนี้ผมนั่งดูเลนก๊อตนะ
楽な話ではないぞ。
เรียกหมากลับเดี๋ยวหมาตาย
本当に面白くない奴らだな。
ก๊อตอยู่นี่นะครับ หายาเข้าไปสับแล้วยังไงเพื่อน เราก็กัดไปเลยตอนนี้แล้วก็วางแถบครับเรียบร้อย ถอยก่อนแรงเหลือเกินก๊อตฉีด ส่วนตัวผมชอบมาแอบป่านี่นะครับผมเวลา เจอเขาหรือว่ามีคลิปอะไรเงี้ยผมชอบมาแอบตรงป่านี้นะเพราะว่าเผื่อเขาได้ป้อมนะครับ แต่จริงคลิปมันยังไม่มีนะ แต่ส่วนตัวชอบอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ชอบอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงนี้บางทีเขาอ้อมหลังมาเงี้ยเราไม่เห็นนะครับ
クバポポル最高の、そして唯一の
วางแถบไปก่อน โอเคเพื่อนอันตีมาเราก็กัด เอาหมากัดไล่ยิง ไล่ยิง หมากัดแล้วไล่ยิง เรียกหมากลับครับผม วางแถบไปอีกอ้าวโดนตันไหมโอ้โหไม่ทัน ถ้าเมื่อกี้ skill 1ทันนะครับหมายังติด ultimate อยู่นะครับก็จะเป็นแปลงร่างอยู่นะ
もうお前たちにどんな
โอ้โหหมาตายไม่ ไรครับเราชุบได้นะ แล้วก็ชุบ
痛めつけてやれ。
เนี่ยฮะเราเห็นชูนะเนี่ยถ้าเราวางแถบไว้เราเห็นนะครับแล้วก็พยายามวางแถบไว้นะครับผม
もうお前を狙って
เนี่ยแล้วเขาก็ยืนอย่างเงี้ย <laughs> คือเขาจะดักเรานะ แต่มันโป๊ะแล้วเพื่อน คือเขาต้องเคลียร์แถบนะครับ
もうお前たちどんないたずらをすればいいか考え出せ
ชูแอด assassin ด้วยนะเราไม่กล้าเข้านะครับเพราะว่า เจ็บนะโดนเขาเตะนี่ หลังแอน กัดให้โดนไปสวยถ้าไม่มี flick นะครับสบาย แต่ถ้าเขามี flick ก็โอ้โหก็รอดสบายเหมือนกันเพราะว่าระยะมันจะไม่ถึงนะครับ อ้าวงั้นเราได้ป้อมนะขอป้อมเลย เลนนี้อาจจะไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ไปวางแถบเลนอื่นนะ
て勝つなんて楽な話ではないぞ。
วางตรงนี้นะครับ
動く
อ้าวได้ป้อมอีกนะไม่มีใครมากันน่ะ
もうお前を狙ってるんだぞ。
อุ้ยก๊อตมาอันติ โอเคโชคดีนะที่เขายังกลัวถ้าเขาไม่กลัวเขาฉีดต่อผมมีสิทธิ์ตายอยู่นะแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผม
ボボルの邪魔をしないで。
ไปเลยเพื่อนกัดมัน กัดมันตัวนี้ก็เอาด้วย กัดมันอีกรอบเพื่อนกัดมันสวย อุ๊ยชูมา เพื่อนโดนชูเตะ
逃げるな。
งั้นเราเคลียร์ creep แล้วกันเคลียร์ให้เพื่อน
Ult is not ready. 奴らを取り除ってくれ、クバ。
เราได้ดาบเขียวแล้ว บอกเลยว่าได้ดาบเขียวนี้คือแรงแบบทวีคูณนะฮะ แล้วก็อัพ skill เรียกหมากลับมาเพิ่มเกราะนะ
何がおかしい。この僕はノスカで一番勇敢な男の子だぞ。
มีคนอยู่ข้างล่าง กด ultimate มาเลยฮะเตรียมพร้อมโอเคเด้ง
ないでって
เรียบร้อยนี่ไงไปอีกที
正直に言うと、バカ4 人も連れて勝つなんて楽な話ではないぞ。
เมื่อกี้มีเหมือนเฟสลินเอา buff ตรงนี้ไปเปล่า โอ้โหดักอยู่นี่ไง เมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขายังอยู่หรือเปล่านะ นี่ไปช่วยฮายาก่อนครับ เพื่อนไปลุย อีก10วิเรามี ultimate ครับ เล่นได้เล่นได้เราเล่นได้เราเล่นได้เราเล่นได้เพื่อนไปลุย
逃げるな。
กัดไปก่อน
まだ遊び足りてないんだよ。
เปิด ultimate
邪魔をしないでって言ったのに。
กัดโอเคครับได้ตัน วางดักหน้าครับ
動くな。僕のことはもうお前を狙ってるんだ。
คือถ้ามีฟิกคือรอดเลยนะครับ
Ult is not ready.
ระยะมันไปไม่ถึงนะครับ
Request backup. Understood. 困ったな。
เดี๋ยวรอบนี้เอา creep ก่อน
もうお前たちにどんないたずらをすればいいか考え出せないよ。
จัด creep ก่อน โอเคไปช่วยเพื่อน
邪魔をしないでって言ったのに。
กัดไปวางแถบ ยังไงเพื่อน กัดไป วางแถบ
邪魔
โอ้โหอย่าบอกโคตรถึกครับผม ถอยดีกว่า เรายังไม่มีจอกเกาะด้วยนะตอนนี้
Ult is not ready. クバはボボル最高の、そして唯一の友達。 An enemy has been slain. Ult is not ready. 本当に面白くない奴らだな。
อยู่คนเดียวก็จะน่ากลัวนิดนึง
何がおかしい。この僕はノスガルで一番勇敢な男の子だぞ。
ตอนนี้รอเพื่อนนะว่าเพื่อนเขาจะเอาหรือเปล่า
ボボルの邪魔をしないでって言ったのに。
โอเคมาละ วางไปก่อน วางอีกรอบ เด้งอีกรอบยังไงกัดอีกรอบ
絶対に奴らをびっくりさせるんだな、クバ。
อุ้ยโดนตัน โอ้โหกอดอย่างแรงนะครับ
だな。もうお前たちどんないたずらをすればいいか考え出せないよ。
แรงจริงแรงจังตัวนี้
Ult is not ready.
邪魔だよ、クバのバカ。
โอ้โหมีเกนเจอร์หลุดมาตัวหนึ่ง
ボボルの邪魔をしないでって言ったのに。
เปิดตีไล่เกนเจอร์ไม่มีฟิกโอเค วางแทบไม่ทันแต่ได้อยู่แต่ได้อยู่อ้าวเรียบร้อยแต่ได้อยู่ ฮายาเขาทำอะไรเมื่อกี้ <laughs> วนผม เมื่อกี้เขาวนผมนะ โอเคเพื่อนลากมาให้แต่หมาผมอยู่ไกลไงแต่ได้อยู่ ต้องขอบคุณเพื่อนนะ ลากมาให้นะครับผม แต่พอดีว่าหมาอยู่ไกลไปนิดนึง
クバはボボル最高の、
โอ้โหจะวางแถบ
そして
ดักไม่ทัน
唯一の友達。
จะวางแถบดักไม่ดักไม่ทันเชย ขอป้อมไหมไม่ได้
本当に面白くない奴らだな。
โดนเคลียร์คีปไปซะแล้ว ไม่ได้ระวัง ดักไปตรงนี้ดักไปตรงนี้ชูน่าจะมีฟิกนะ
何がおかしい。
เห็นเล่นลึกๆนะครับ
邪魔をしないでって言ったのに。
สวยเพื่อนโอเคเราได้ชู ไปเลยตีชู กัดมันลูก เร็ว
正直に言うと、バカ4 人も連れてかんない
ฟิกตาม ฟิกตามเราเอาจบ
楽な話ではないぞ。
แล้วเราเอาจบ แล้วเราเอาจบเรียกเกาะก่อน หมากัดมัน ดีเพื่อนมาช่วยทันนะครับ
Ult is not ready. Ally has been slain.
โอ้โหฮายาเมื่อกี้กำลังลุ้นอยู่ ทำไมฮายาเราไปงั้นนะ
しないでって言ったのに。
เร็วตีป้อม โอเคกลับมา สวย control หมาสำคัญนะครับ ถ้าใครเล่นเป็นก็ง่ายหน่อยเลย
僕のポコはもうお前を狙ってるんだぜ。
กัดไป เรียบร้อยไล่ตีนะไล่ตีนะ โอ้โหหลบก๊อตก่อน
逃げるな。まだ遊び足りてない
เขาพยายามซีซีเรานะครับเขาพยายามที่จะ stun เราให้ได้
ん。
ก็นะก็ปกติ
クバはボボル最高の、そして唯一の友達。
มีตัวตึงอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งนะไปเลย กอด
Ally has been slain. Enemy double kill.
เพื่อนไม่ไหวแล้ว เพื่อนไม่ไหวแล้วทุกคน
邪魔をしないでって言った
ไปกัด
Turret is under attack.
動くな。
พี่มาแล้ว
もうお前を狙ってるんだ。
เร็วตัน อะไรก็ได้สักอย่าง
Legendary!
正直に言うと、
ดูเลือดก่อนครับ
バカ4 人も連れて勝つなんて楽な話ではないぞ。
ไม่มีเลือด ผมวางแท็บไว้กับตัวนะครับเผื่อเขามาแล้วเราก็จะได้ซีซีเขาไปด้วยนะ เป็นการวางแท็บก็ไว้ save ตัวเองก็ได้นะไม่ก็วางเอา stun เขาก็ได้นะครับ กัดไป
逃げるな。まだ遊び足りてないんだよ。
โอเคเราอุ๊ย กัดยังไม่กดฟิกนะครับมือลั่นมือลั่นนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพื่อนตามให้อยู่นะครับ กัดไปโอ้โหไม่ทัน
Ult is not ready.
หมามันจะเป็นอย่างนี้นะทำใจนิดนึงนะฮะคนเล่นตัวนี้ แต่ตัวมันแรงตัวมันแรงยอมรับเลยตัวนี้แรงจริงนะครับ โอเคได้หนึ่ง เพื่อนได้หนึ่งวางแถบไปอีก มีฟิกไหมไม่มีฟิกโอ้โหหมาผม ตีเลยสวนเรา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 มีการกายภาพนะครับ
奴らをぶん殴ってくれ。
เรียกหมาก่อน เป็นการเรียกที่ไม่ดีนะตรงนี้
邪魔をしないでって言ったのに。
แต่เราจะเรียกตรงนี้ กัด กัดตี จริงๆไม่ควรนะฮะเรียกหมาตรงนั้นนะแต่ไม่ไร
Your team destroyed the turret.
โอเคโอเคเพื่อนโอเค
本当に面白くない奴らだな。
เราได้กัดครับแท็บเราได้เล่น เราได้ตีป้อมเราได้ตีป้อม เราได้ตีป้อมเพื่อนตีป้อมGG ครับ คือถ้ามีโอกาสจบควรจบนะไม่งั้นเดี๋ยวโดนพลิกนะฮะ
Victory!
ตานี้บอกเลยว่า หนักหน่วงนะฮะ damage ผม เน้นๆเลยอะชูจะมาล้วงโดนแท็บนะเมื่อกี้ เหยียบแท็บติดไปนะครับเมื่อกี้โอ้โหโชคดี บอกเลยคือเข้ามาโดนล้วงก็เรียบร้อย ตอนนี้ทำ damage ไป 93,000 นะฮะแล้วก็แทงไป 38,000 นะโอ้โหแทงไปเยอะนะ ถือว่าเยอะนะครับสำหรับ carry ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเจอกัน